เจมส์จิรายุ ญาญ่าอุรัสยา บอยปกรณ์ มากกี้ราศีร่วมมอบความบันเทิง ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันกอล์ฟการกุศล มูลนิธิครอบครัวข่าวสาม ก้าวเข้าสู่ปีที่ สาม มูลนิธิครอบครัวข่าวสามก็ขอจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลค่ะ เชิญเหล่านักแสดงมาร่วมแข่งขันกับโปรกอล์ฟซึ่งหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันนะคะ ก็มีการจัดงานเลี้ยงโดยเชิญ สี่ นักแสดงดัง เจมส์จิรายุ ญาญ่าอุรัสยา บอยปกรณ์และมากกี้ราศีมาสร้างความบันเทิงให้กับผู้เข้าแข่งขันค่ะ โดยบรรยากาศงานเลี้ยงขอบคุณพร้อมมอบถ้วยรางวัลให้ผู้แข่งขันกอล์ฟการกุศลมูลนิธิครอบครัวข่าวสามทั้ง ห้าสิบ ทีม ก็คึกคักทันทีเมื่อสี่นักแสดงดังมามอบความบันเทิง ร้องเพลง entertain ให้เหล่านักกอล์ฟอย่างสนุกสนานค่ะ ก่อนจะร่วมประมูลรูปถ่ายที่เหล่านักแสดงแอบหวั่นใจ ว่าจะมีใครประมูลรูปไหมเพราะผู้ร่วมงานส่วนใหญ่เป็นนักกอล์ฟผู้ชาย
ซึ่งจะมีใครประมูลของผมหรือเปล่าก็ไม่รู้
ของกี้จะมีใครประมูลหรือเปล่า เพราะว่าผู้ชายก็คงจะได้รายได้เยอะกว่าพวกเราสองคน
แต่งานนี้ก็ผิดคาดเพราะนักกอล์ฟทั้งหลายทุ่มทุนควักกระเป๋าประมูลรูปถ่ายกันแบบสุดตัว ที่หลายคนก็ขอประมูลรูปไปให้ภรรยา บ้างก็ไปให้ลูกสาว โดยคนแรกกับนางเอกสาวสุดฮอตญาญ่าอุรัสยา รูปก็ถูกประมูลไปในราคา หนึ่งหมื่น บาท ตามติดด้วยหนุ่มฮอตเจมส์จิรายุที่ถูกบรรดาสาวๆรุมขอถ่ายรูปเยอะเป็นพิเศษ รูปก็ได้รับการประมูลไป หนึ่งหมื่น บาทไม่แพ้กัน เช่นเดียวกับสาวมากกี้ที่ไม่น้อยหน้า รูปได้รับการประมูลไป หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกัน แต่พอมาถึงคนสุดท้ายอย่างนายหนวดบอยปกรณ์การประมูลเริ่มแผ่วเพราะเหล่านักกอล์ฟทุ่มทุนจนกระเป๋าแบนไปตั้งแต่คนแรกๆเหล่าเพื่อนนักแสดงรวมถึงสาวมากกี้จึงร่วมลงขันประมูลรูปหนุ่มบอย
ให้ป๊อกป๊อกห้าพัน หนึ่งพัน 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 หนึ่งพัน
มากกี้ยังไม่ตอบเลย
พี่ให้พี่ให้สองพันเลยมากกี้ออกสองพันครับผม
งานนี้ก็เลยได้ราคาแซงทางโค้งทุกคนสูงที่สุดไปถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทโดยหนุ่มบอยเองก็ควักกระเป๋าร่วมสมทบอีก สามพัน บาทค่ะ
และโฉมหน้าที่ทุกคนได้เห็นอยู่นี้นะฮะก็คือผู้ที่มาช่วยเหลือผมในการประมูลรูปผมไปนะฮะ
วันนี้เนี่ยทุกคนประมูลแค่แม็กซิมัมแค่หมื่นเดียว แต่พอพวกเราเห็นว่าเป็นคุณบอยปกรณ์เราซัดไปหมื่นหกเลยทีเดียวครับผม
เพราะว่า
แต่เมื่อกี้ค่านมลูกพี่ครับ
ค่านมลูกพี่ครับ
ผมก็เมื่อกี้ผมก็มีโอกาสประมูลร่วมร่วมประมูลด้วยตัวเองแล้วก็มีน้องมากกี้ด้วยก็ไงขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับที่ช่วยประมูลผมครับขอบคุณมาก
อย่างเดียวที่ผมรู้ครับมากกี้ยืมผมพันหนึ่งครับผม
ผมรูปสรุปพี่ป๊อกเอาไปครับพี่ป๊อกเอาไปให้ครับผม
คือจริงๆแล้วผมก็ชื่นชอบบอยปกรณ์เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีบอยปกรณ์อยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะนำโชคให้กับเราได้
และปิดท้ายงานด้วยการมอบรางวัลให้ทีมกอล์ฟที่ทำคะแนนสูงที่สุด ซึ่งตกเป็นของทีมซุปตาฮาเฮ แพทพัสสน แจ๊บเพนเพชร โกโกศิน แมทธิวดี และพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสองคนท้ายพี่มิกบรมวุฒิและคิงกอนบายขึ้นรับรางวัลแทน โดยงานนี้ได้เงินสมทบทุนมูลนิธิครอบครัวข่าวสามนำไปช่วยเหลือสังคมและสาธารณประโยชน์มากถึง สอง ล้านกว่าบาท และในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก มีนาคม เป็นวันครบรอบ สี่สิบสี่ ปีสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม เหล่านักแสดงก็ขอร่วมอวยพร พร้อมแจ้งข่าวที่ปีนี้ทางสถานีของดรับกระเช้าดอกไม้ยินดี แต่ขอรับเป็นเงินสมทบทุนมูลนิธิครอบครัวข่าวสามแทนค่ะ
Happy birthday to you เย้สุขสันต์วันเกิดนะคะ สี่สิบสี่ ปีแล้ว ขอให้ช่อง สาม นะคะประสบความสำเร็จเหมือนที่ตอนนี้ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
ขอให้มีความรักยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขอให้ผลิตรายการดีๆ โทรทัศน์ดีๆ ให้พวกเราดูตลอดไปเลยครับ
ปีนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับก็จะเป็นวันเกิดครบรอบ สี่สิบสี่ ปีของช่อง สาม นะฮะซึ่งวันนั้นนะฮะก็เหมือนทุกปีครับเราก็งดรับช่อดอกไม้แล้วก็ดอกไม้นะครับผมแต่ว่าขอรับเป็นอะไรครับน้องมากกี้
ค่ะขอรับเป็นเงินบริจาคนะคะสมทบทุนมูลนิธิครอบครัวข่าวสามนะคะ
ซึ่งรายได้ทั้งหมดนะฮะจากการบริจาคก็จะนำไปซื้อคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็นำไปบริจาคให้แก่น้องๆนะฮะตามโรงเรียนที่ยากไร้ตามชนบทต่างๆครับผมยังไงก็ บริจาคกันเข้ามาได้เยอะนะครับจะได้ทำบุญด้วยกันด้วยครับ
โสภิดาสุขันโทรายงาน
กับร่วมทำบุญกับเหล่าซุปตากับพวกเรากันในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบหก มีนาคมครบรอบ สี่สิบ ปี สี่สิบสี่ ปีของทางช่อง สาม แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ส่ง เอส เอ็ม เอส อวยพรกันมานะคะ
เยอะแยะเลยนะครับพรุ่งนี้ช่องสามมารีนนท์ของเราก็คงจะคึกคัก
ใช่ค่ะ
มากนะฮะ
เหล่าซุปตาก็จะมาต้อนรับแขกผู้มีเกียรติด้วยแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ เราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้า